ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมกับคุณกัน Channel นะครับ และวันนี้เราทำการรีวิว เจ้าตัวเกรวินอีกสักหนึ่งครั้งหนึ่งหนนะครับผม ซึ่งค่าพลังรบของมันตอนนี้อยู่ที่ 950,000 นะครับผม 7,000 พลังโจมตี 210,000 นะครับผม ปุ๊บ ก็เป็นกรอบทอง 4 จุดนะครับผม skill limit ที่ 12 อย่างอื่นก็ 70 หมดเลยนะครับ ปลดขีดสีดาวเหลืองครับผม แล้วก็สีดาวม่วง ประวัติรับไปประมาณนี้แล้วก็ทักษะประมาณนี้นะครับผม ทักษะไม่ค่อยได้อัพอะไรมาก ต่อไปนี่ครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาวต่อเฉพาะ 4 ดาว อุปกรณ์ตามนี้นะครับผม แล้วก็การ์ด buff โจมตี HP นะครับผม แล้วก็โจมตี ก็ตามนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ถ้าถามว่าผมมารีวิวทำไม ผมมารีวิวเพราะว่ามันขึ้นเป็นสีดาวเหลืองสีดาวม่วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งค่า status ของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ แต่ผมเปิดให้ดูอีกสักรอบ อัตรา critical 68% ครับผมเลือดอยู่ที่ 1 ล้าน แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ 210,000 นะครับผม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาค่ะ อัตรา critical มันค่อนข้างที่จะสูง เอาเป็นว่าเราไปหาคนตีกันดีกว่า เราไปหาคนตีกัน และด้วยคนที่เราจะตีก็ต้องเป็นคนที่เราพอจะสู้ได้ ใครดีล่ะ ปุ๊บ คนนี้ก็แล้วกันนะ โอเค เขามีเกวินของเหมือนกัน เราไปดูว่าระหว่างเกวินเขากับเกวินเรา ใครจะชนะครับผมค่าพลังห่างกันประมาณครึ่งหนึ่งเลยครับผมเกือบครึ่งหนึ่งเต็มๆ มากันครับ มามามา เดี๋ยวจังหวะนี้มาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วปึ๊บปั๊บปั๊บ ความไวของฝั่งเขาได้เปิดก่อนสองตัว เอ้า เปิดใส่เกวินผมอีกตายไหมเนี่ย เปิดมาทีตายนี่ผมฮาเลยนะ เปิดมาหนึ่งที อัดชวก2 ล้าน โอเคครับผมเกวินไม่ตาย เกวินได้โจมตีกลับไป เกวินได้โจมตีกลับมา แล้วจังหวะนี้ เอ้าอะคือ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 ตาย เอาเป็นว่าเราครั้งนี้เราปล่อยให้ด้วงกับชุราคุโตะแบกกันก่อนก็ดูยูราคุโตะทำการเตะเข้าไปที่เกวิน ต่อยลงมาหนึ่งทีก็500,000นะไม่ตายครับผมเกวินได้โจมตีกลับมา สัตว์ถอนตายเกือบหมดแล้วจังหวะนี้ ulti กลับมา แล้วจังหวะนี้ด้วงตาย แล้วก็ปิดด้วยการจิ้มธรรมดาหนึ่งที เรียบร้อยครับ โอ้โห เจ้าด้วง เจ้าด้วงนี่มัน โคตรจะ last shot ไปเลยนะ ไป เรามาดูเกวินเราเฉิดฉายกันอีกสักรอบดีกว่า ครั้งที่แล้ว ulti ไปเกือบ 3 ล้าน damage เลยนะครับผม โคตรสุดยอด เดี๋ยวมาดูครั้งนี้กันมาดีกว่าครับ โอเค เกลวินได้เปิดก่อน ulti ใส่ด้วงชุลคาสโตะฝั่งเขาไปเลย เอาไปกินสะด้วงนี่ครับผมติด เอาแลกเฉย สงสัยว่าทีมเราจะเก่งเกินไปเลยดูเลือดของเกลวินสิ เขาน่าจะใช้เป็นคอ ราชาทะเลลึกเนาะทำให้เกลวินเราเกือบตายเลย เกลวินเราก็เลยยังไม่ได้เฉิดฉายอีกนะมันเกินไปปก มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่อีกสักรอบ อีกสักรอบละกันนะ โอเค2,100,000มีบาคุซัน เอาเกลวินเอาไว้บนละกัน หลบหน่อย โอเค ใบเงินครับ ถ้าเกลวินรอบนี้ยังไม่ได้เฉิดฉายก็ ไม่ต้องรีวิวมันซะแล้ว เกลวินบอกเดี๋ยวน้อยใจ เกลวินน้อยใจ ช่วงนี้เกลวินน้อยใจเก่งมาก กว่าจะขึ้นสีดาวม่วง กว่าจะขึ้นสีดาวม่วงได้เนี่ยเสียทรัพยากรไปค่อนข้างเยอะ มาครับ ไม่ต้อง lag นะครั้งนี้ แล้วตรงนี้เตะไป2,100,000 damage ไล่โจมตีไปอีก390,000ไล่โจมตีไป390,000แล้วคุณผู้ชมดูไล่โจมตี401,000โอ้โหไล่โจมตีนี่ นั่นเป็นค่อนข้าง เอ๊ะทำไมอนิเมะมันไม่เปิดล่ะเนี่ย ผมเปิดได้นะ เราจะ ulti มา12,000เกวีทำการ เตะไป2ที303,000ตาย ครั้งนี้ค่อนข้างที่เฉิดฉายก็แล้วกันนะ เฉิดฉายค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับผม ค่อนข้างที่จะเฉิดฉายเก่งกล้าแฟดประกายแสงเก่งกว่าเดิม หลายพันเท่า เกลวินของเรานะครับผม ก็สำหรับ รายละเอียด skill ก็คุณผู้ชมสามารถไปดูได้ที่ คลิปเกลวินพี่มันแบกนะครับผมผมได้ทำลงไปแล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ